สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ได้แล้วค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดรองเท้าผู้ชายนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะลูกค้าคะน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลจำนวนคู่ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สามสิบห้าถึงสี่สิบ คู่นะคะ ตกต้นทุนต่อคู่ประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อย บาทนะคะ ขอกรรไกรนิดนึงค่ะ
มันมัน
ผู้ใดดึงไว้เนาะมันดึงส้นมัน
เออ
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบละสองบาทห้าสิบนะคะ
สองบาทห้าสิบนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดึงแป๊บหนึ่งนะคะลูก่ค้าจ๋า
ใช ค่ะป้าจากอ่อนใหญ่มากอยู่ไข่ผักแน่เนาะ
เพิ่ง เพิ่งลงมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมาแบบนี้เลยนะ
เนี่ย
ลูกค้าจ๋ามาแบบนี้เราขายแบบนี้ packing แบบนี้เอาง่ายๆถุงนี้ในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ
ตกคู่หนึ่งอันนี้เราประมาณการก่อน ลูกค้าจ๋าวันฮันเลทจ้ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยบาทแฮะ
เดี๋ยว เปิ
หนึ่งร้อยบาทป้า
ด เดี๋ยวมือเจ้าจะทำอะไรเมื่อกี้อ่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตเทนิดนึง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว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 ถอยถอยถอยหลังใช่ไหมถอยหลังใช่ไหมเอ
เออ้
ยอ่ะ
อ่ะ
เออหนึ่งสองสาม
สองสาม ลูกค้าจ๋า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ยสองคนลูกค้าจ๋ายังเกือบบ่ไป มันแน่นนิดนึงนะโอ้อุ้ยน้ำค่ะอ๋อรู้แล้วทำไมไม่ไปข้างหน้าค่ะน้ำค่ะ
โอ
โอ้้สวยจัง
อ่ะ
โอ
มาแบ้บนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับรองเท้าผู้ชายของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแบรนด์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะค่ะ
ใช ค่ะมารุ้นกันไปพร้อมๆกันนะคะอุ้ยสวยคู่แรกก็สวยแล้วอะ
ใช่ค่ะ อะไรคะคู่แรก
คู่แรกก็สวยแล้วคู่แรกเป็นของพูม่าพูม่าสีขาวคาดดำค่ะลูกค้าจ๋าคาดดำคือใหม่มากอ่ะคือใหม่มากอันนี้พูม่าอันนี้พูม่าอ่าซอฟด้านในของเขายังใหม่มากลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อคู่ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทได้พูม่า
ใช่ค่ะ
แท้ไม่แท้เราไม่รู้อะแต่ว่ารู้อีกเนี่ยพูม่าเต็มคู่ไปเลยอะตรงข้างหลังก็พูม่าซอฟข้างล่างซอฟอะไรของเขาก็เป็นพูม่านะคะ
อ่ะคู่ต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าเป็น เอซิก นะคะลูกค้าจ๋าเป็น เอซิก แบบนี้นะคะน่าจะแบบสายวิ่งด้วยสายออกกำลังกายด้วยได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าเท่าที่เราดูก็จะเน้นเป็นแบบว่าผ้าใบนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแนวสไตล์ผ้าใบนิดนึง
ใช่ค่ะ
บางคู่เป็นแบรนด์ที่เราไม่ค่อยรู้จักแต่ว่ายังคงใหม่นะคะน้ำค่ะแต่ว่าบางคู่จะมีเอาไปทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเอาไปเช็ดนิดนึงลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ่าคู่ต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าเป็น Nike ค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็น Air Max นะคะลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
Nike Air Max นะคะลูกค้าจ๋าดูสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าป้าสีสดสดลูกค้าจ๋า
ใหม่อ่ะ ใหม่อ่ะ
สีสดมากลูกค้าจ๋า soft ข้างในยังสวยอยู่นะคะลูกค้าจ๋าสวยใกล้เคียงไหม
สองคู่นี้เอาใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงใกล้เคียง
สีสวยมากนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าคู่ต่อไปเป็นของไนกี้ป๊าดซื้อไปวิ่งเองได้ไหมอ่ะซื้อไปออกกำลังกายเองได้ไหมลูกค้าจากคู่นี้เป็นของไนกี้นะลูกค้าขาไนกี้นะคะข้างในของเขา soft ยังเต็มเต็มอยู่เลยอ่าข้างๆก็ไนกี้พื้นยังเป็นไนกี้ลูกค้าจ๋าตกคู่หนึ่งของเราประมาณการหนึ่งร้อยบาทถุงนี้ในราคา สาม พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ได้ประมาณ สี่สิบคู่ป๊า
ป๊าด
ดสี่สิบคู่จ่ายยอดเพียง
สุดคุ้ม
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทป๊าด
ได้ สี่สิบคู่ประมาณกัน
ใช่ค่ะออกจากตากล้องนิดนึงนะ
ค่ะ
เหยียบขยับออกจากตากล้องนิดนึงนะเดี๋ยวจอเปียกอ่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็น
ค่ะ
Fred Perry ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหนังนะตรงนี้เป็นหนังนะลูกค้าจ๋าเป็นของ
ค่ะ
Fred Perry ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ทรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าส้นเขาไม่หนามากค่ะลูกค้าจ๋าใส่สบายๆอ่ะของ
ได้ได้ได้ค่ะ
Fred Perry ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
สี่สิบคู่ พอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้สี่สิบคู่เป๊ะเลย
ป๊าด
อ่า สี่สิบคู่เป๊ะเลยลูกค้าจ๋าอ่ะสิอันอันนี้เป็นแบรนด์อีหยังเหรอที่คนตีกอล์ฟอ่ะฟาดปุ๊บนะคะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นผู้ชายก็ได้หญิงก็ได้นะคะลูกค้าขาจะเป็นรัดส้นสไตล์แบบนี้ก็มีมาแต่ว่าตรงนี้นะเหมือนไม่ได้ใช้งานนานเท่าไหร่เลยอ่ะเหมือนใหม่ๆสวยมากลูกค้าจ๋าแล้วก็อ่าอะไรนะของเขาเออก็นิดหน่อยอ่ะไม่ได้หุ้มสูงมากนะค่ะ
ไหนคะ ป๊าดอุ้ยผุสวย พุงคอ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าต่อไปเป็นออกแนวแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าใส่ทำงงใส่ทำงานค่ะเก๋ๆนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นทุนคู่ละร้อยบาท
ไนกี้อีกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋าไนกี้ไม่มั่นใจว่ากี่คู่แล้วอ่ะ
อ่ะ
ไนกี้ลูกค้าจ๋าไนกี้ป้าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าไนกี้โอ้ยดูค่ะความของเขาก็ยังเป็นไนกี้นะคะ
โอ้ยผู้ใดจับคู่ให้หนูเนาะนี่เนาะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออ่ะอันนี้เป็นของ Adidas อันนี้รองเท้าสตาร์ทไหม
อ่ะใช่ใช่ค่ะคล้ายสตาร์ทคล้ายเกะบอลนะคะ
อันนี้สตาร์ท อันนี้เป็นของ Adidas นะคะลูกค้าคะเตะบอลก็ได้สตาร์ทก็ได้สตาร์ทมอไซค์ก็ได้ลูกค้าจ๋าแล้วแต่สตาร์ท
ได้ อ่ะขึ้นมาชื่อว่าสตาร์ทนะได้หมดอ่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็นผ้าใบค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆค่ะอันนี้น่าจะเป็นแฟชั่นนะแต่ว่าเขามีแบรนด์ข้างในอยู่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแบรนด์ข้างในอยู่นะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเขียนว่า collection by Hawkins หรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋านี้ลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ
ใช่ค่ะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าตกคู่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทบางคู่สวยๆแบรนด์ดังๆเอาไปขายสี่ห้าร้อยได้
ได้
ไลฟ์สดขายได้เอาไปทำความสะอาดที่เล็กน้อยลูกค้าจ๋าอุ้ยไนกี้ตกคู่ละร้อยอ่ะ
ได้ สวย ป้าสุดคุ้ม
ป้าซื้อไปใส่เองได้ไหม
สุดคุ้มได้เลย
เอาจับต้องได้
ได้
ไม่เคยขายก็ขายได้
ได้
อยากแค่คิดจะขายก็ขายได้ลูกค้าจ๋าเริ่มต้นคิดจะขายก็ขายได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นทั้งหมดนี่นะลูกค้าจะสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นคู่นี้เป็น Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าเป็น Adidas ค่ะรุ่นนี้น่าจะแบบฮิตสำหรับสาวๆสมัยนี้นะที่ชอบแบบว่าทรงสูงๆหน่อยอันนี้ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องชายอย่างเดียวสวยค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้
ค่ะ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องชายอย่างเดียวไม่จำเป็นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเลยนะคะลูกค้าจ๋าดูเหลื่อมๆตรงนี้ค่ะอุ้ยเห็นตากล้องไหมเนาะนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ขอแบบ
อ่ะ
ขอแบบให้ใส่ใส่ด้วยกันได้
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะไปสายทำงานบ้างไปสไตล์หนังแบบนี้ก็มีมาแล้วลูกค้าค่ะสไตล์หนัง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 ไม่มั่นใจว่า
อุ้ยหนังสวยอ่ะ
มันเรียบเรียบอ่ะมันเรียบหรูอะลูกค้าจากข้างๆเขารอยแตกแทบจะไม่เจอนะของเรามาใหม่ๆสดๆร้อนๆลูกค้าจ๋าแต่ชอบตรงเขาแบรนด์เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ชอบตรงที่แบรนด์เยอะใช่ค่ะ
แบรนด์หลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะคู่นี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
Asics อีกแล้วค่ะ Asics อีกแล้วค่ะใครสาวก Asics ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ แบบนี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะสำหรับ running หรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเทรนเนอร์หรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋ายังต้องไปดูอีกทีนะทำความสะอาดนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ข้างในแบบว่าสภาพเขายังสมบูรณ์อ่ะอาจจะเปื้อนนิดนึงอ่ะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันอันอันนี้ไปยังของน้ำไปยัง
ยังค่ะอะไรยัง
อันที่เป็นรูปอันคล้ายๆดาวเขาเรียกว่าแบบอะไรนะ
อะไรคะลูกค้าจ๋า
ที่เป็นรูปอ่า sport sport อะไรอะเกี่ยวกับ sport sport เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
อุ้ยสวยเนาะ
ที่เป็นแบบว่าเนี่ยค่ะตัว
สวย
A แล้วก็
Starter เหรอคะ
ใช่ไหมคะประมาณเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูแต่แบรนด์นี้พี่เห็นเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่อยๆนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะอันนี้ Adidas อีกคู่ค่ะลูกค้าจ๋า Adidas อีกคู่หนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าสีดำส้มปาดมองเห็นแต่ไกลค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้นะคะสวยๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ้ยเลิศนะ พี่ใส่ได้ปะนะ
อันนี้ไซส์แปดครึ่งไซส์แปดครึ่งไม่เอาน่าจะยังใส่ยากอยู่ใส่ไม่ได้
ยัง ยังจะใหญ่อยู่ประมาณสามแปดปะคู่นั้นสามแปดสามเก้านะคะ
ใหญ่อยู่ใช่ค่ะ อ่าไซส์แปดครึ่งค่ะประมาณสามเก้าสี่สิบ
สี่สองเหรอ อ๋อ อ่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ต่อไปค่ะแบรนด์อะไรนะคะตะกอง โอ้ตะกองสายหัวอ่ะน้ำแบรนด์นี้แบรนด์อะไรนะที่เรารู้
อ่ามิซูโน่
อ่ะเออมิซูโน่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นของมิซูโน่นะคะลูกค้าจ๋าบางคู่ต้องเอาเข้าไปเช็ดนิดนึงไปทำความสะอาดนิดนึงนะคะลูกค้าคะเป็นแบรนด์ดังเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดังเหมือนกันบ้านเราเล่นเหมือนกันนะคะ
ดังเหมือนกันใช่ค่ะอันนี้มีมีมีแบรนด์อะไรบ้างมิซูโน่
ใช่ค่ะ
ไนกี้
ใช่ค่ะ Adidas ใช่ค่ะ
อาดิดาส
Asics นะคะลูกค้าจ๋าข้างหลังน่าจะมีเป็นพวก
เอซิก
Converse ด้วยหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋านี่ยังเดินไม่ถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
Converse ก็มีค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรเนาะนั้น อ่ะน่าจะหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางแบรนด์อันนี้หนูแจ้งไว้ก่อนนะบางคนน่ะบางคนเขาแบบว่าไม่ได้ใส่แบรนด์ก็มีแค่ใส่เอาสบายอะ
จริงๆจริงๆใช่ค่ะ
ใส่สบายแล้วคือแบบใส่ง่ายก็โอเคแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ยิ่งเป็นหนังแบบบางคู่ทำงานแบบเนี้ยเอาเน้นสบายก็มีนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรื่องแบรนด์ให้ลูกค้าไปดูอีกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะอันนี้เป็น Nike ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรุ่น Zoom Air นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Nike Zoom Air สีดำเงาวับแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าขัดหนังนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าทำความสะอาดนิดนึงนะคะคู่นี้นะคะขายต่อได้เลยต้นทุนคู่ละหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะอ่ะเป็นแตะมาบ้าง
อ่า
ผ้าใบมีเยอะแล้วขอแตะใส่เองบ้างนะลูกค้าค่ะถุงนี้ยังไงก็จะซื้อแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อใส่แล้วอ่ะอ่ะผ้าใบก็ใส่ไปทำงงทำงานใส่วิ่งใส่วิ่ง
อ่า ได้หมด
อันนี้ใส่แตะบ้างอยู่บ้านชิวๆอ่าลูกค้าจ๋าในหนึ่งถุงถ้าซื้อไปใส่คุ้มมาก
ใช่ค่ะ ครบเลย
คุ้มมาก
ใส่ทำงานมี
คุ้มมาก
ออกกำลังกายมี
ใช่ค่ะ
ลำลองมี
ใช่ค่ะ
อีแตะมี
ใช่ค่ะ
อีเปิ่มมีนะคะลูกค้าจ๋า
ยี่เปิมเป็นยังไงยี่เปิม
อ่ะลูกค้าจ๋าคู่ต่อไปนะเป็น เอ็น บี ไหมอ่ะ เอ็น บี ค่ะ New Balance ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋านี่ตัว N นะคะ
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะคู่นี้ลูกค้าจ๋าออกแนวสูงนิดนึงนะ
มันไซส์พอดีเนาะ
สวยเนาะ ผู้หญิงใส่ได้ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้
มันทรง เขา เขาเรียกว่าเป็นทรงสายวิ่งก็ได้เนาะ
สวยอ่ะใช่ค่ะสวยอ่ะสวยเลยคู่นี้
แต่ถ้าคนถนอมเท้าล่ะคือฉันไม่วิ่งอ่ะฉันไม่วิ่งฉันเหนื่อยฉัน
ได้นะ ได้ สำหรับคนที่เดินเยอะๆก็ได้นะเดินเยอะๆใช่
เนาะยืนยืนยืนเอายืนได้ปะ
อ่ะยืนทำงานได้
สมมติว่าเราแบบว่า
สาวแคชเชียร์
เหนื่อยเออประมาณนั้นอ่ะเหนื่อยฉันไม่อยากวิ่ง
อ่ะได้ ใช่ค่ะ
ยืนยืนซื่อๆเลยเหรอลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็ถนอมเท้านะ
นั่งเถอะ
ถนอมเท้าได้เหมือนกัน
ได้ได้เหมือนกัน
คือมันเป็นถนอมเท้าอ่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็น Adidas ค่ะ Adidas นะคะ คู่นี้นะคะลูกค้าจ๋าสีแดงเป็นแหลนมาเลยนะลูกค้าจ๋า
สีอะไรนะคะ
สีแดง
เป็นแหลนมาเลยอ่ะเป็นสไตล์หนังแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์หนังเรียบร้อยแบบนี้ก็มี
เป็นแหลนมาเลย
เลือกไซส์ขาได้ลูกค้าค่ะคนเกาหลีกับคนบ้านเราก็ไม่ต่างกันมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าการันตีนิดนึงลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีเนาะว่าแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าคะให้ลูกค้าไปดูอีกรอบแต่ถ้าลูกค้าดูเป็นลูกค้าก็จะรู้ว่าคู่นี้แท้นะลูกค้าค่ะแท้ไม่แท้นะลูกค้าค่ะน่าจะดูเป็นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะคู่นี้เป็นหนังค่ะลูกค้าจ๋าออกแนวหนังแก้ว ลูกค้าจ๋าเงาวับมาแต่ไกลเลยนะคะลูกค้าจ๋าใส่นี่หนูน่าจะเห็นตั้งแต่สองกิโลเมตรนะคะลูกค้าจ๋าเดินมาคือเงาวับมากลูกค้าจ๋าดู
ค่ะ อุ๊ย
สวยอ่ะ
อันนี้มือหนึ่งเป็นแบรนด์ของอะไรเนี่ย
ป๊า ดติดป้ายมาเลย
อันนี้มือหนึ่งติดป้ายมาเลยอันนี้เอาเป็นสบายได้ปะ
อ่ะ
เป็นสบายเบาๆอ่ะ
อ่ะใส่สบายสบาย
ใส่เหมือนไม่ใส่อ่ะแล้วเป็นแบบว่า
ใช่ค่ะ
เออมันเขาเขาจะเรียกว่าอะไรใส่เหมือนไม่ใส่อ่ะ
ไอ้พวกนี้เขากันฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะลูกค้าจ๋า
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่กันน้ำนะคะลูกค้าจ๋า
เกือบนะน้ำเกือบนะ กันน้ำใช่ไหมคะ
น่าจะใช่นะคะ
กันน้ำ กันน้ำออกแต่กันน้ำเข้าไม่ได้
แต่
แต่ว่ามันเบาบางอ่ะแบบแบบว่าคนที่ชอบเบาๆอ่ะเหมือนไม่ได้ใส่แต่ว่าอันนี้เป็นมือหนึ่งนะลูกค้าค่ะเป็นมือหนึ่ง
อุ้ยสวยเนาะ
ปลายแท็กอันนี้เดียวกัน
ใส่สบายสบายนิ่ม
คือ วิแบบว่ามันเบามากอ่ะเบาเหมือนไม่ใส่ค่ะน้ำค่ะเป็นแบบว่าสายแบบว่าไม่อยากใส่คู่ใหญ่
ๆใช่ค่ะ อ่ะ
ใส่รัดรูปสไตล์แบบนี้ก็มีป๊าด
สวยเนาะ
ในหนึ่งถุงลูกค้าจะขึ้นหลากหลาย
สวยผู้หญิงใส่ได้ด้วยนะคะ
ก็แล้วแต่อยากใส่เนาะใส่ด้วยกันได้นะคะขอให้ใส่
ใช่ค่ะ เราก็จะบอกว่าผู้หญิง
ใส่ด้วยกันได้
ผู้หญิงใส่ได้ด้วยเพราะว่าเราอยากใส่
ใช่ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> เราก็จะโฆษณาว่าผู้หญิงใส่ได้เพราะเราอยากใส่นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
คู่นี้เป็น Converse ค่ะลูกค้าจ๋า Converse All Star ของเรานะคะลูกค้าจ๋า Converse เด้อคู่นี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆนะคะ
ป๊าด
สัญลักษณ์ Converse ง่ายๆเลยเขาจะทำรองเท้าทรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าสังเกตตรงพื้นตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นรูปดาวนะ
ค่ะ ค่ะ
All Star นะอู้สีสีดำสวยอ่ะ
โลดนะ
ป๊าดสวยนะคะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นมากคู่นี้นะคะลูกค้าจ๋า
แต่อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรแต่หนังดีดี หนังดีแห้ง หนังทางๆลูกค้าจะทรงซอฟต์ก็ยังใหม่แต่บางคู่อ่ะบางครั้งเอาไม่ต้องซักอ่ะเช็ดชู่เปียก
ใช่ค่ะ
เช็ดเล็กน้อยนะคะบางคู่จะมีทำความสะอาดบ้างนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าชอบถุงนี้หรือเอาถุงใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ราคาเท่ากันจำนวนคู่ไล่เลี่ยกันแล้วแต่ขนาดไซส์ด้านในด้วยแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีไม่มั่นใจว่าถุงหนึ่งมีแบรนด์กี่คู่นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะโอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นรองเท้าผู้ชายนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต
ใช่ค่ะ
เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลจำนวนคู่ประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ คู่ตกต้นทุนต่อคู่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ